เหล่าทหารกล้าอโยธยาศรีรามเทพนครทั้งผอง ศึกมหาอุปราชา รัชทายาทหงสาวดีประเทศครั้งนี้เป็นมหายุทธสงคราม หากอโยธยาพลาดพลั้งเสียที คงไม่อาจพลิกฟื้นคืนคงเอกราชได้อีกคงต้องตกเป็นข้าช่วงใช้หงสาวดีไปชั่วกระเปาวสาร ไพร่บ้านคนเมือง จะพลัดที่นาคาที่อยู่ไทย จะมิเหลือแผ่นดิน ให้ปักหมุดหมาย หยัดยืนสำแดงความเป็นไทยอีกต่อไป แต่หากเราร่วมแรงร่วมใจ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียว ทำศึกต้านทัพหงสาวดีได้สำฤทธิ์ผลแล้วไซ ตราบนี้สืบไปภายหน้า ก็จะแหลงศึกพม่ารามัน ไปอีกนานเท่านาน กระนั้นแล้ว เหล่าทหารกล้าอโยธยา จงยอมพลีกายถวายชีวิตพิชิตศึกคราวนี้อย่าได้ย่อท้อสืบไปภายหน้า ลูกหลานเรา จะได้มีพระสุธาได้อาศัย ไทย จะได้สืบสาย สืบชาติ สืบตระกูล มิสูญเผ่าสิ้นพง ดำรงความเป็นไทย ไปชั่วฟ้าดินมลาย